เดี๋ยวรอฝนซากว่านี้แล้วค่อยไปต่อแล้วกันนะ คุณ ยังคิดเรื่องสร้อยพระอยู่เหรอ บางทีพระท่านอาจจะอยากให้เราออกตามหาก็ได้นะก็เลยกระเด็นมาอยู่ที่ไกลๆเป็นไปได้นะ คุณเป็นคนเล่าให้ผมฟังเองนี่ว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนให้สร้อยเส้นนั้นกับคุณเพื่อปกป้องคุ้มครอง
ฉันไม่เคยเล่าอะไรให้คุณฟัง
คุณเล่า ตอนที่เป็นวิญญาณ
หน้าฉันเนี่ย มันดูโง่มากขนาดนั้นเลย ถึงจะได้เอาเรื่องเหลวไหลบ้าบอพวกนี้มาเล่าให้คุณฟัง
ผมพูดจริงๆนะคุณ ไม่อย่างนั้น สร้อยเส้นนั้นจะมาอยู่กับผมได้ยังไง
ก็ คุณอาจจะบังเอิญพบหรือไม่ก็ คุณอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ขโมยสร้อยของฉันไปไง
ผมเป็นตำรวจนะ
ผู้ร้ายในคราบตำรวจมีเยอะแยะไป
แต่มันคู่หมั้นของคุณไม่ใช่ผม
พี่ผอมไม่ใช่ผู้ร้าย
ถามจริงๆเลยนะ คุณไม่รู้สึกระแคะระคายใจบ้างเลยเหรอว่าพี่เขยคุณเนี่ย ทำธุรกิจอะไรทำอาชีพอะไรทำไมถึงได้มีเงินเยอะขนาดนั้น ไปไหนมาไหนก็มีลูกน้องคอยลุมล้อมเต็มไปหมด พี่สาวคุณเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ คุณ ดาว คุณ ดาว นั่นน่ะเป็นไง ทำร้ายคนอื่นเขาแล้ววิ่งหนีมาแบบเนี้ยเหรอ คุณนี่มันตัวร้ายจริงๆเลยนะรู้ตัวหรือเปล่าฮะ แน่ แล้วยังจะหงุดหงิดอีกหรือว่าตบผมข้างเดียวมันยังไม่สะใจพองั้นเหรอ
ใช่
ตอนเป็นผีน่ารักกว่านี้เยอะ ไปเร็วลุกขึ้นมาเร็วรีสอร์ทอยู่แค่นี้เองเดี๋ยวผมไปส่ง มานี่ลุกขึ้นมา
นี่อะไรของคุณนี่ ฉันเดินเองได้ไม่ต้องมายุ่ง
BugAboo อินเตอร์